สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกมทางซาน 3D นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนะครับทุกคน ดูว่าวันนี้จะเกลือหรือเปล่า วันนี้มี 50 ใบนะทุกคน ถ้าสุ่มครบ 30 ครั้งเราจะได้กล่องสุ่ม SSR มาอีกหนึ่งนะครับ มาสุ่ม 10 ครั้งแรก มาหรือเปล่าการ์ดทอง โอ้โห
我御风。
เกลือแล้วหนึ่ง
快来快来！我永远是史莱克学院。
我的毒无药可解。
มาสุ่มครั้งที่2กันทุกคน อันนี้แม่งโคตรเกลือ โอเค มาต่อกันเลย เกลือจัดจัด
踏云逐月。我
เกลืออีกแล้ว
没有废物的武。
มาทุกคน 10 ใบสุดท้ายแล้ว อันนี้น่าจะสุ่มครบนะทุกคน สุ่มครบ 50 ใบ
七宝琉璃塔的光芒永远不会熄灭。
แตกชัวร์แน่นอน SSR นะครับทุกคน
神枪之象无间阵，我定不负家族，不负荣耀。
เกลือจัดๆเลย ถ้าสุ่มครบ 30 ครั้ง เราจะได้กล่อง SSR มาสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัวอะไร มาเปิดกันเลยดีกว่า
涌动吧，喷发吧，我就是火焰的化身。涌动吧，喷发吧，
เกลือกว่านี้มีอีกไหมทุกคน
我就是火焰的化身。
นี่สุ่มกาชาของโพไซซีนะทุกคน
我定不负家族，荣耀。
เกลือจัดจัด